สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนูก็มาอยู่ที่วัดหอมเกร็ดค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุก วันนี้เราจะพามากินลูกชิ้นกันค่ะลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
ไป
ไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปเร็วไป
มันอยู่ตรงไหน
ทางนี้
เรานะคะก็จะไปประมาณสองสามที่นะคะทุกคนแล้วเราก็จะไปบ้านปู่ย่ากันต่อด้วย ตรงนั้นมีของกินเยอะมากเลยค่ะ
ลองไปดูก่อน
ตอนนี้ก็มีแบบว่าพวกเป็นร้านอาหารเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เราไปดูกันดีกว่า โอ้ตอนนี้มันมันมีริมแม่น้ำด้วยทุกคน โอ้ my god อุ้ยแม่หนูอยากกินอันนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวมาพามาซื้ออ๋อเราเคยกินกันนี่หว่า
หนูอยากกินอีก
เออเดี๋ยวพามาซื้อ
โอ้ย โอ้ ตัวนี้เหรอที่
ทำไมเดี๋ยวนี้มันมีของกินแค่นี้แล้วเหรอ
อือหือ เมื่อตอนเมื่อตอนมาเราเคยมาที่นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
นี่ไงคนรอเยอะๆนี่ไง
อือหือ
ใจมากที่สุดในชีวิตอะ ได้ เอาเอาแบงค์ยี่สิบขึ้นมาแบงค์ร้อยไป เอา เอาขึ้นมา
เฮ้ยแม่นั่นมันมีแต่ลูกชิ้นใช่ไหม แม่
เส้นอยู่ข้างล่าง
โอ้โห my god เส้นมีแค่สองเส้นมั้ง
เออเส้นมีแค่สองเส้น
ลองเดินไปดูกันดีกว่า
น้ำโค้กน้ำชากาแฟค่ะโค้กหมดเติมโค้กได้นะคะสิบห้าบาทจ้า
อะไร เดินไปดูกัน
แล้วเราไปกิน
หลอกหน่อยสิ โอ้โหตาย ลูกชิ้นเขาเยอะมากจริงๆด้วยอ่ะ
เป็นไงลูกชิ้นเยอะไหม เด้งเหรอ จะไปไหนจะไปไหน
อืม อือหือ
ยืนมายืนหันหน้ามา
อันอันนี้คือ
ทีมงานก่อน
เยอะจริงๆด้วย
ยืน
อืม
เป็นไง
เขาให้เขาให้ของเยอะมาก
กินหมด กินหมดไหม ฮะ
ก็ตอนนั้นก็ไปซื้อของมากินแล้วลองท้องแต่ก็ไม่ลองท้องเพราะมันอิ่มมากๆแล้วตอนนี้
บอกบอกคนอื่นนี้บอกเพื่อนนี้ เป็นไงเพื่อน
เออ คือมันเยอะจริงๆค่ะ
ฮะ
มันเยอะมากเลย ไม่รู้นะว่าวันนี้สั่งสั่งมาแค่หนึ่งจานไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะอืมนั่นแหละ เขาให้ เออพอเวลาตักขึ้นมานะหนูเห็นของคนอื่นเขานะเห็นแต่ลูกชิ้นไม่เห็นเส้นเลยอ่ะ
เหรอ เยอะใช่ไหมล่ะ เด็กกินหมดไหมเด็ก เด็กเด็กจะกินหมดไหมชามกี่บาทสามสิบบาท
ไม่รู้
สามสิบ
สามละสามสิบนะ สามละสามสิบ โอเค โอ้ย เส้นแทบไม่มีเลย ไอ้ดูเขา ไหนลองดูสิ ลูกชิ้นคือเต็มชามเฮ้ยคือเต็มถ้วยอ่ะ
ดูดิตักดูตักดิดูตัก
ดูตักสองช้อนอ่ะ อุ้ยสามช้อนอ่ะ อุ้ยเขาตักอุ้ยเขาตักสี่ช้อนแล้วเนี่ยเขาตักสี่ช้อนแล้ว อ่ะตักห้าช้อนแล้วค่ะหกแล้วค่ะ หกแล้วค่ะเจ็ดช้อนแล้วค่ะเจ็ดช้อนแล้วค่ะอ่ะแปดช้อนแล้วค่ะแปดช้อนแล้ว อ่าโอเค เก้าช้อนแล้ว เก้าช้อนแล้ว อ๋อแค่แปดช้อน ทำไมเขาตัก เขาตักให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า เขาตักทีละสองช้อนค่ะ แต่เขาตักทีละสองช้อน
ใครก็บอกอีกอ่ะ รู้ได้ไง รู้ได้ไงไม่ร้อน กูอะร้อน
ขนาดกินก๋วยเตี๋ยวเลยอิ่มไม่นี่ละ
ไม่อร่อยอ่ะ อือหือ กินกินกิน
เอาคิวลง อยากกิน
อุ้ย ไม่ได้ใส่ไอ้นี่ไม่ได้ใส่ไม้
ใส่
ถอดออกมานี่ใส่ ไม่รู้ว่าเขาแยกทอดได้ ถ้าถ้ารู้นี่หนูก็ก็ก็ดี
มัน
บ้างก็ไปทอดอีกทีให้แล้วคืนแล้วก็ใส่ซอส แล้วเขาจะไม่หิวไม่เย็นเลยเหรอ
อืม
ตายแล้วกว่า
อืม
จะได้กิน
ฝ่าฝ่าพี่ซีจะได้กินป่านนี้คงหิวตายไปเลยแหละ
ก็อยากจับปลามัน
กูไปก่อน
อู้ปลาฉลาม
เออกายว่าเหมือนไม่กินเลย เหมือนปลาฉลาม
ใช่ปลาสวายไง
คล้ายหน้าคล้ายตาเหมือนปลาฉลามเลยลูก